สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ปิ่นพาทุกท่านชมสินค้ารอจัดส่งค่ะ ตัวนี้รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะคะ นี่ค่ะ ห้าสิบสี่ แรงนะคะ ตัวนี้สี่สูบนะคะ จอดรอๆรอขนส่งนะคะ ตัวนี้เตรียมส่งไปเป็นเขยที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะสำหรับ รถแทรกเตอร์อิเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่ คันนี้นะคะ ด้านหน้าใส่ชุดใบมีดดันนีน่านะคะ ด้านหลังเรากลับเป็นตัวตัดหญ้าใหม่ไว้ให้นะคะ คันนี้คุณลูกค้าสั่งจองเป็นตัวรถใบมีดผานไถใหม่ แล้วก็ตัวตัดหญ้าใหม่นะคะสำหรับ เอ็น ที ห้าห้าสี่ ตัวนี้นะ ติดจองกลางอากาศเรียบร้อยนะคะ จากคุณลูกค้าเมืองอุดรนั่นเองค่ะ สวยๆกันเลยนะคะ เช็คสภาพให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานทุกระบบนะ คุณลูกค้าเมืองอุดรนะคะ พรุ่งนี้รอรับพี่น้ำเงินนำทรัพย์หน้าบ้านได้เลยนะคะ ท่านใดที่มองหารถแทรกเตอร์มือสองสภาพสวยสมราคา สอบถามสั่งซื้อกันได้เลยนะ ร้านเราอยู่กำแพงเพชร สามารถจองจบกลางอากาศได้นะคะ วันนี้ช่วงเย็นนะ รถขนส่งจะมาขึ้นสินค้าสำหรับคันนี้เตรียมจะส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะคะ ขอบพระคุณค่ะ